เป็นเนื้อนาบุญของเพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป เอาต่อเลยเด้อ คาทโยพนามาเส สัพพะปัสสะอากาลนัง การบ่ทำทาปานัง การสำละจิตของตนให้ขาวสะอาด เอคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายพุทธังผู้ผู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานภาสิทธิ์เลย สามโนโหติปารังวิเหทายันโต สังรวมในปาติโมกข์มาตัญญู ตันตัญจสายานาสานัง การนอนการนั่งในที่ วันนี้เราจะมา ประเพณีอุทิศกุศลเนาะ กำลังจะว่าเอาไม้ให้ ท่านศิลวัตร
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสักเกกาเมจารุเปสิริสิขาลสเตจันทาลิเก วิมาเนติเประเทจาคเมตาลุวนาคหาเนเกหาวัตุมิเกเตภมาจายันตุเททานำพุงขาทั้งหลายแด่กอคาเทินสา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะธัมวันนากาโลอายัมภะทันตา
ตัสสะ
โตวามานุสสโตวาอามานุสาโลธาโตวาอาสัทธัมมะโตวาอาสามิคะโคนาคุกุลามิโยทัสสะอุปปารามิโยทัสสะปารามาทาปารามิ
กาโลนโตอายาสามาอานันทเทโรวิยากาลุมะเห เจนะโหตุเตสยมังคลังยังกิน
ตาลิเกตถาคตังเทวามานุสาปุขกตาเมปาริตาปัส วันตุภูตาวิทุ
อนุตตโรปุริส
สายุคานิอัฏฐปุริสาภุคาราเอสะภะคะวังเตหิตาวังรักขิโตสันโตมุตโตสัพวะสัพพิติโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควิหาลัง
เวรา
วินาสเมนตุยันทุนิเมตาตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวาอนุโมทันตุสัพพะสัมปติโส
โส เอาถือว่า หมวดเดินทางมาฮอดเนาะ ก็เป็นการเสริมดวงชะตาของเฮา เป็นการซี้บอกทางอนาคตของเฮา บางครั้งบางโอกาส บางศรัทธา อาจจะบ่ได้มาร่วม แต่ก็โสดบ่ค่อยเข้าข้างปานใด สำหรับ ยามปีใหม่ ก็มีการเบิกบานมวลสองข้องสิบสี่ บ่บอกสอนลูกเต้าในการ เพราะว่า เด็กน้อยเกิดมา มันก็บ่มีหยัง ขึ้นกับความบังคับบัญชา ถือว่าเรามีโอกาสสุดๆและมีบุญบารมีร่วมกัน แม้แต่อาจารย์ก็เดินทางมาแต่คนปะเป่า ก็มาร่วมในการสวดมนต์ข้ามปีก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลหลาย เนาะ ถือว่าก็ให้บุญกุศลที่บรรดาศรัทธาออกตนญาติโยม อันก็ดีเคาะหยังก็ดีเคาะปีก็แล้วแต่ เจริญพรทุกอาตบทออกจากสมาธิ ว่าเป็นแนวใดก็แล้วแต่เด้อแม่ออกเด้ออยู่ร่วมกันเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันหรือสิรับศีลห้า โอ้ศีลห้าก็มีศีลแปดก็มี อย่าว่าได้งดออกเสียงคือสภาอยู่ไทยอีก ปิดโหวตมีงดออกเสียงอีกเขาตัว แท้เป็นตาแสบเข้าจีเพิ่น ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะ
พุทโธเป็นที่ตั้ง ธัมมังเป็นที่เพิง สังโฆเป็นที่ไหวในคุณแก้วหน่วยสาม ขอ คารวะ พระเดชพระคุณ น้อมพระรัตนตรัยในคุณแก้วทั้งสามประการ ขอน้อมนมัสการพระอาจารย์เถรานุเถระในวิทยาลัยสงฆ์องค์ตือและพระอาจารย์ใหญ่ในองค์การพุทธศาสนาสัมพันธ์แห่งประเทศลาว และคณะสงฆ์ตลอดทั้งออกตนญาติโยมพุทธบริษัทของพวกเราที่มาทำบุญไหว้พระสวดมนต์ข้ามปีและปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในวันนี้ อาตมาเองมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเทศนาคล้ายๆกับว่ามาฉลองปีใหม่นำออกตนญาติโยม แต่บ่แม่นเคาน์ดาวน์ คันเคาน์ดาวน์แล้วมันแม่นถอยหลัง อาจารย์บ่มักถอยหลัง จะมักก้าวหน้า นับแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ คือสูตรอิติปิโสไปจนฮอดร้อยแปดก็ได้ บ่นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง มันถอยหลัง บ่เข้าดาวเนาะ ไปหน้า เอ่อ มามื้อนี้ <coughs> มีความภาคภูมิใจหลายอย่าง ภาคภูมิใจอย่างหนึ่งที่เห็นพระอาจารย์ดาวเสด็จได้มาอยู่นี่ ได้มาเป็นเจ้าวัดเจ้าว่านำพาสร้างวัดที่นี่ ก็มีความภาคภูมิใจ ก็ถือเหมือนกับว่าดาวเสด็จมาอยู่ที่นี้ เอ่อ อาจารย์ดาวเสด็จได้ปริญญาโทมาจากอินเดีย แล้วก็เป็นลูกศิษย์ได้สอนเพิ่นตั้งแต่อยู่วิทยาลัยสงฆ์ แล้วก็ไปเรียนต่อจะเป็นปริญญาโท อ่า ก็ถือว่าได้ผู้ที่มีทรงคุณวุฒินำพาเอาตนญาติโยมและทำบุญศีลกินทาน วัดแห่งนี้เอิ้นว่าวัดโศกคำใหม่ อาจารย์ก็มีความผูกพันอยู่กับนี่ เพราะว่าได้มาเริ่มเปิดพิธี ได้เว้ากับเจ้าภาพเพิ่นถอยดิน ก็ถือว่ามีความภาคภูมิใจทำอิฐทำออก มาระยะหลังๆนี่เฮ็ดบุญขมกกันเอ่ยอีสัง แล้วก็ค่าจะได้จังหนึ่งมันก็บ่ได้มาประจำ แต่อย่างใดก็ตามมื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ได้มาพบญาติพี่น้องออกตนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มาสวดมนต์ข้ามปีข้ามเวลา ถือว่าได้กำไรเลยนะ ญาติโยมก็บ่เฮานี่ ไหวแต่มือเดียว กลับไปฮอดมืออื่นเพิ่นบอกฮอดแจ้งบ่ ฮอดแจ้งได้ข้ามปีไปเลย ก็ถือว่าได้กำไร กำไรหลายถือว่าเกิดมาบ่ได้เสียชาติเกิด ได้เป็นคนผู้ประเสริฐพอได้พบพระพุทธศาสนา เพราะอยู่ในโลกอันนี้ถ้าเฮาเว้าเข้าข้าง ตนเองก็ว่าพระพุทธศาสนานี่ สุดยอดแล้วเพราะว่าพัฒนาหลักธรรมสุดยอด มีคัมภีร์ฎีกาจะแจ้ง มีพระไตรปิฎกมีหลายหมวดหลายหมู่ สามคัมภีร์ใหญ่สามกตาใหญ่ ให้เฮาเดินไต่ตาม แต่มี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ สรุปรวมแล้ว ก็มีแต่ ละ สามข้อ คือละสัว ทำดีเฮ็ดให้จิตใจผ่องใส ละสัวก็คือบ่เฮ็ดความชั่วมื้อนี้ละหมดความชั่ว เอ่อบ่ไปประกอบ เขาดังอ้อมที่ขี่รถมาตั้งแต่ ธาตุหลวง ดังสนั่น จักเพลงจักลำจักเบียร์แตกดังซักเต็มแถวถนนเฮาก็ละตัวนั้นมาแทนที่ไปข่าวดาวเฮามาข่าวเดือน เนาะเฮามาคั่วเดือนเฮาบ่ไปข่าวดาวนำเขา เฮามาคั่วเอาเดือนที่ดีกว่าดาว สว่างกว่าดาว เนี่ยเฮาไปเกิดเกิดเฮาละสัวเลย ละบ่เฮ็ดนำเขา อบายมุขทั้งมวล มาทำดีนี่กำลังทำดีอยู่นี่ ทำดีตอนหัวค่ำได้ไหว้พระได้ปฏิบัติธรรมได้ฟังครูบาอาจารย์เทศน์มื้อนี้ก็มาฟังอาจารย์สิให้พร ก่อนสิให้พรก็เอาหลักธรรมให้จักหน่อยก่อน และเฮ็ดให้จิตใจผ่องใสก็นั่งสมาธิภาวนานี่นะสมถะวิปัสสนากรรมฐานและฟังธรรมนี่ก็เฮ็ดให้จิตใจผ่องใสเกิดปัญญา ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก ปัญญาโลกัสสมิงปัสโสโตปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก และนี่แหละคือสิ่งที่ว่าเฮาบ่ได้เสียชาติเกิดพอเกิดมาแล้วได้พบพระพุทธศาสนา แต่ศาสนาใดๆก็ตามดีทั้งนั้นแต่ดีประเสริฐให้เฮาหันพ้นออกจากโอคะสงสารอันนี้มีแต่แนวทางพระพุทธศาสนาเท่านั้นเป็นศาสนาที่ บ่ติดพันกับวัตถุคือกับเทพกับเหล่าพรหมเขาเอิ้นว่าอเทวนิยมคือบ่นิยมเทพบ่ไหววอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เฮามาทำเอง ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคือเฮาเชื่อศรัทธาในพระพุทธศาสนา เชื่อว่าบาปมีจริงบุญมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริง เอ่อ เฮานี่เกิดมาแล้วนี่อาตมาเชื่อว่าญาติโยมทั้งหมดทั้งหนุ่มทั้งน้อยทั้งหยังนี่มาวัดมื้อนี้ หรือมื้อใดก็ตามนี่มาด้วยความเชื่อความศรัทธาเชื่อว่าผลของการปฏิบัติดีได้ให้ทาน ได้รักษาศีลได้เจริญเมตตาภาวนา ยอมนำผลคือความสุขมาให้ สุขทั้งในโลกนี้และสุขในโลกหน้า เฮาคันว่าสุขได้อันนี้ได้จังใดอานิสงส์เป็นจังใด คือการทาน ได้อานิสงส์คือความหั่งมีดีได้เจริญด้วยโภคทรัพย์สมบัติพัสถาน รักษาศีลนี่เป็นคนงาม งามกายงามวาจา ก็คือเป็นผู้งดงามแม้กระทั่งดำก็งามขาวก็งามเป็นผู้มี จรรยาธรรมในโตคือเป็นผู้งาม เกิดชาติใดก็งามก็งามเพราะรักษาศีล และเจริญเมตตาภาวนาเป็นผู้มีปัญญาเกิดชาติใดชาติใดก็เป็นเจ้าคนนายคนบ่ว่ายุคใดสมัยใด ก็เป็นผู้มีปัญญาเท่านั้นสิเป็นเจ้าคนนายคนใด ผู้อับปัญญาบ่สามารถที่เป็นเจ้าคนนายคนใด เหล่านี้เป็นต้น และคนที่เกิด ได้ปัญญาใดก็ต้องได้เรียนศึกษา เป็นพหุสูตรก็ได้ฟัง อานิสงส์ของการฟังนี่มันเกิดปัญญา แล้วถ้าพ่อแม่เป็นผู้ฟังครูบาอาจารย์เทศน์ขั้นแม่นอานิสงส์ในปัจจุบันอานิสงส์ปัจจุบัน ลูกหลานก็เป็นผู้เชื่อถ้อยฟังความเป็นผู้ฟัง พ่อฟังแม่ฟังครูบาอาจารย์ และฟังเจ้าฟังนายก็เป็นพัฒนาประเทศชาติคือกันพัฒนาพระพุทธศาสนา ทีนี้เฮามาพัฒนาตนคือพัฒนาตนเองให้เป็นคนบริสุทธิ์ผุดผ่อง พัฒนาคนก็คือพัฒนาสังคมพัฒนาลูกหลานเป็นแบบอย่างให้ลูกให้หลานเฮา คันพ่อแม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลภาวนา มื้อใดมื้อใดกับอีแม่ไปไส อีแม่ไปวัดอีแม่ไปวัด ลูกมันกับอีบัดบ่มีพ่อบ่มีแม่คือฮอดพ่อฮอดแม่มันก็เข้าวัด ถ้ามื้อใดมื้อใดอีแม่ไปไส ไปตีกอล์ฟ ไปไนท์คลับ นัด ลูกค้าลูกสาวมันก็นัดอยู่เลย บัดขึ้นฮอดพ่อฮอดแม่หลังจากบ่มีพ่อบ่มีแม่มันก็ไปตีกอล์ฟ ไปไนท์คลับหรือไปบ่อนอื่นห้านพุ่น ก็คือเฮาน้ำย่อยหอยไตนี่เฮามาสร้างคนคือสร้างตนให้เป็นแบบอย่างให้แก่ลูกแก่หลานลูกหลานก็เป็นคนดีอานิสงส์ในปัจจุบันนี้นะ และฉะนั้นสร้างตน สร้างคนและสร้างประเทศชาติพระพุทธศาสนาคือผลกระทำความดีของพวกเฮานี่มันเป็นผลแก่ประเทศชาติคือประเทศชาติเฮามีแต่คนดีเพิ่มขึ้น ผู้ใดเข้าวัดฟังธรรมได้ก็เป็นคนดี ถ้าคนดีแล้วก็ประเทศชาติต้องการคนดีมีศีลธรรมก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ประเทศชาติ มีคนดีสังคมก็สงบสุขบ้านเมืองก็พัฒนาถาวรพระพุทธศาสนาก็ได้อานิสงส์นำคันคนดีก็พัฒนา ก็ว่าน้ำเพิงเหือ เสือเพิงป่าวัดเพิงบ้านบ้านเพิงวัด เรานี่เป็นต้นก็คู่กันไปวัดก็มีหน้าที่อบรมสั่งสอน ให้แนวทิศแนวทางพระพุทธศาสนาอบรมจิตใจให้เป็นผู้มีบริความบริสุทธิ์ผ่องใสอันนี้เป็นต้น ทีนี้นี่ก็อันหนึ่งที่เฮาเกิดขึ้นมาแล้วบ่ได้เสียชาติเกิดคือเฮาได้ทำหน้าที่ให้แก่ตน แต่เกิดมาหลายทานอาจสิบ่มีโอกาสเวลาให้แก่ตนแต่มื้อนี้มาทำได้แก่ตนอดตาหลับขับตานอน สร้างกุศลผลบุญให้เกิดขึ้นสร้างบารมี อ่าเฮาเฮ็ดมาจนตลอดหันอาจสิเฮ็ดให้แก่คนอื่นเป็นส่วนหลายโดยเฉพาะผู้ประกอบกิจการงานในข้าราชการหรือทำมาค้าขายเป็นต้น คันได้เงินมาแล้วกินเสร็จท้องน้อยหนึ่งดอก เหลือนั่นแม่นเพื่อแปรเจือจานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่ให้แก่สังคมดังเป็นต้นแต่มื้อนี้เฮาอาจบางคนสิบ่ได้ใช้จ่ายหลายหรือบางคนก็สิเพาะโปโมทนาช่วยเพิ่นนำปานะอาหารดังนี้เป็นต้นแต่หลายอานิสงส์แก่ตนอย่างมากมาย และมื้อนี้ครูบาอาจารย์จากวิหมหาวิทยาจากวิทยาลัยสงฆ์ ฉะนั้นครูบาอาจารย์จากวิทยาลัยสงฆ์ก็มาก็มามีอาจารย์ดอกเตอร์พวงสวัสดิ์ พวงประเสริฐ อาจารย์ใหม่เนาะมีอาจารย์ดอกเตอร์พวงประเสริฐเป็นอาจารย์ดอกเตอร์มา จบมาจากอินเดีย แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์เพิ่นสิสิเว้า ให้พรออกตนญาติโยม อีกแล้วก็อาจารย์ผู้สวรรค์ อะไรก็ถือว่าห้องกรรมาธิการองค์การ ห้องกรรมาธิการศึกษาสงฆ์ ก็ได้มา พบหน้าพ่อตาออกตนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มาฮอดนี้อาตมาบ่มีหยังหลายที่จะ ฝากฝังมาให้ออกตนญาติโยม มีแต่ข้อคิดข้อธรรมเล็กๆน้อยๆให้ออกดูปีเก่า อีสัง Merry Christmas บ่
Merry Christmas.
Merry Merry Christmas and Happy New Year ทั้งๆที่ยืนอยู่ปีเก่าหากบ่เว้าถึงปีเก่าเว้าปีใหม่แสดงว่าคนเฮานี่ต้องการเฒ่าเพิ่มขึ้น
Merry Christmas.
นี่ข้อคิดสักนิดหนึ่งบัดปีเก่าเนี่ยละคุณปีเก่าตั้งแต่วันที่สิบห้าพุ่น Merry Christmas แล้ว Happy New Year ยังบ่ทันมาถึง มันควรแต่ว่า Goodbye Goodbye old year บ่มีไผเว้าตั้งแต่ไหนแสดงว่าข้อคิดเฮานี่มองกายปัจจุบันบ่เอาปัจจุบัน อดีตเป็นของผีคือมันผ่านไปแล้วเอาคืนบ่ได้ ปัจจุบันนี้เป็นของเฮาคือเอาปัจจุบันนี่ขณะนี้เฮาเอาของเฮาบ่มีไผกล่าวถึงพุ่นไปหวังอนาคตพุ่นเป็นของเขาคั่วได้ก็ได้คั่วบ่ได้ก็บ่ได้ ฉะนั้นมามื้อนี้มันเว้าถึงเวลาก็เลยเว้าถึงว่าอดีตเป็นของผี ปัจจุบันนี้เป็นเท่านั้นเป็นของเฮาอนาคตเป็นของเขาจงเอาปัจจุบันให้ได้คือตามท่านจิตของตนให้ได้ตามท่านปัจจุบันมื้อนี้ก็ยังอีกประมาณเท่าใดนาทีนี่ก็สิได้ปีใหม่แล้ว ขอให้โศกใหญ่ๆไชยชนะอันใหม่ใหญ่หลวงกว่าเก่าจงเข้ามาสู่ชีวิตจิตใจ
สถานี
ของออกตนญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายตลอดปีตลอดกาลตลอดไปอายุวันโนสุขังพลังเทิน
เจริญพรญาติโยมสาธุชนพี่น้องที่ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย ตอนนี้สบายดีอยู่บ่ผู้ใดบ่สบายยกมือขึ้น อ่าถือว่าพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องทุกท่านที่มีโอกาสญาติเวลาเสียสละเวลาอันมีคุณค่ามหาศาลมาตลอดเมื่อนี้ทางคณะสงฆ์เอ่อซึ่งมี
วัดโศกคำ วัดโศกคำใหม่
วัดโศกคำใหม่เนาะถือว่าทั้งใหม่พี่น้องมากะใหม่มาต้อนรับปีใหม่ชีวิตจะสดใสเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆจะให้ญาติโยมทุกท่านนั้นได้สดับรับฟังปาฐกถาธรรมเป็นการเสริมเพิ่มเติม
โอ้ขอน่าจะได้เมื่อก่อนได้เด้อ
ให้บุญล้นบุญเหลือจนฮอดปีต่อๆไป
กับ จะให้เข้าไปส่งนะ
ถือว่าเป็นผู้อยู่ในบุญ
เพราะว่ายังชั่วโมงหนึ่งเครื่องเวลาสิบนาทีก็บ่ทันแหละ
ได้สดับรับฟัง พระเดชพระคุณพระอาจารย์ใหญ่ด็อกเตอร์มหาพวงประเสริฐภูมิวงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาลัยสงฆ์องค์ตื้อวัดองค์ตื้อมหาวิหาร
ครับ ขณะตอนในเมื่อก่อนเด้อเพราะว่ายังสิบนาที
นครหลวงเวียงจันทน์เป็นองค์ที่จะบรรยายธรรม
ชั่วโมงหนึ่งทัน แล้ววัดข้าน้อยแล้วข้าน้อย
และอวยพรให้ญาติโยมทุกท่านได้รับรับความสุขโชคดีตลอดไป
โชคไซตลอดกาล โชคหมานเอิ้นว่าความรวยก็มา ความสวยความงามก็มา ความเป็นผู้จบผู้ดีเจ้าสู้เอิ้นว่าเป็นผู้ที่มีความสุขตลอดไปได้สดับรับฟังเป็นลำดับต่อไปจะขอเจริญพรทุกท่านได้สดับรับฟังกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณพระอาจารย์ใหญ่
สิบนาทีบ่โดนดอก สิบ ดอก
ด็อกเตอร์มหาพรหมประเสริฐทุน
สิบนาทีบ่โดนดอก
สิบบ่ได้ดอกซ้ำฮอด
วงศ์
อันนี้สิบเอ็ดโมง
เป็นองค์บรรยายธรรมต่อไป
สิบชั่วโมงหนึ่งเขาได้ไป
ศีลขาดธรรมก็ขาดดี จึงควรมีศีลธรรมประจำใจ
เมือง
นะมัตถุรัตนตยะ
ให้พ่อ อาจารย์ใส่อาจารย์เสด็จไทย
ขอนอบน้อมคุณพระรัตนตรัย
เออเอามากัน
ขอโอกาสกราบนมัสการพระมหาเถรานุเถระ
ลูกเดี๋ยวเอามาก่อนเดี๋ยวมา เอาเปิดเปิดแฟลชหน่อยเด้อ
เจริญพร เจริญธรรม
นอนถ่ายเด้อนอนถ่าย
นำมงคลชีวิตมาให้แด่ท่านสาธุชน ท่านพุทธเมธี ท่านพุทธ